ก็เป็นกลไกของรัฐนะครับ อาจจะไกลตัวเรานิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ประเทศไทยเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ ก็ยังร่วมมือนะครับกับนานาชาติในการที่จะลด คาร์บอนไดออกไซด์นะครับลงมา เราก็ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าร่วมนะให้สัตยาบันเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ดำเนินการนะครับ พลังงานทดแทนนะครับ อันแรกพลังงานหมุนเวียนก็ก็ก็อย่างที่บอกนะครับ มันมีหลายชนิดด้วยกัน พลังงานน้ำเราก็สึกโดนต่อต้านเยอะเหลือเกินนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพลังงานน้ำขนาดเล็ก micro turbine นะครับ ตอนนี้ ก็มีรัฐบาลก็ส่งเสริมนะครับ แล้วก็จะใช้ผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจาก แหล่งน้ำที่เป็นเขื่อนเล็กๆนะครับ ไม่ได้ไปทำเขื่อนเพิ่มเติมนะครับ พลังงานลม ประเทศไทยมีพลังงานลมไม่ค่อยมากนะครับ แต่ก็ก็พยายามจะใช้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์มีพอสมควรนะครับ ไม่ถึงกับมาก แต่ว่ามีพอสมควรที่จะใช้ได้นะครับ พลังงานชีวมวลก็คือไม้นะครับ พวกอ้อย พวกวัชพืชอะไรต่างๆ พวกแกบนะครับ อันนี้เราก็มีพอสมควรแต่ก็ไม่มากนะครับ อันที่กำลังเป็น สิ่งที่รัฐบาลก็อยากจะทำแต่ประชาชนก็ยังไม่อยากจะทำก็คือพลังงานนิวเคลียร์ แต่ว่าแนวโน้มของทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มใช้พลังงานนิวเคลียร์มากขึ้น แม้ว่าประเทศข้างเคียงเรานะครับ เวียดนามก็กำลังจะสร้างนะครับ เวียดนามก็กำลังจะสร้าง เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยไม่สร้างประเทศไทยก็คงจะได้ผลกระทบอยู่ดี เพราะถ้ามันระเบิดเมื่อไหร่ มันก็มาถึงประเทศไทยนะครับ เวียดนามกับประเทศไทยตอนนี้ห่างกันนิดเดียว บินชั่วโมงกว่าๆนิดเดียวเองนะครับก็ถึงแล้วนะครับหนีไม่พ้นนะครับ ก็คงเป็นสิ่งที่ รัฐบาลแล้วก็พวกเราเองที่จะต้องคิดด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานนิวเคลียร์หรือไม่นะครับ อันนี้กระบวนการที่เราจะประหยัดพลังงานก็คือในเรื่องใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับสำหรับตัวเราเองนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับ ให้มีในเรื่องการประหยัดพลังงานบริหารการใช้พลังงานให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งซึ่งก็เริ่มมีใช้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็จะเริ่มมีใช้ขึ้นบ้างแล้วในประเทศก็ใช้หลายสิบเมกะวัตต์แล้วนะครับ ก็รับพลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าออกมาเลยนะครับ เราก็นำพลังงานไฟฟ้าที่ได้นั้นมาใช้งานนะครับ คณะวิศวะ ก็เริ่ม นะครับผลิต เซลล์แสงอาทิตย์มา หลายหลายสิบปีแล้วคาดว่านะครับ ดรสมศักดิ์เพิ่งก็ได้ ได้ รางวัลดีเด่นนักวิจัยดีเด่นมานะครับเราก็ผลิตแล้วก็ไปติดตั้งในชนบทนะครับที่ไฟฟ้าไปไม่ถึงนะครับอันนั้นก็ก็ได้ ส่งไปช่วย ตามสถานที่ต่างๆเหมือนกันนะครับ ในโรงเรียนต่างๆนะครับทางทางกระทรวงพลังงานก็ได้สนับสนุนนะครับในโรงเรียนต่างๆในกทมนะครับก็ ติดตั้งนะครับแผงรับแสงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นนำมาใช้ในเรื่อง ทำน้ำร้อนนะครับหรือนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับก็จะมีหลายโรงเรียนนะครับ ที่ได้ติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ สามารถที่จะเอามาทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้นะครับแต่ราคาก็ยังแพงอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ใครไม่ไม่เคยไปดูนะครับ แหล่งพลังงานทดแทนนะครับ ไม่ใช่โฆษณานะครับแต่ว่าเขาทำดีเราก็เอามานำเสนอนะครับโลตัสที่ศาลายานะครับจะใช้ พลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคามากมายแล้วก็ใช้ ตัว ทำน้ำร้อนนะครับมาทำเครื่องปรับอากาศมาทำความเย็นนะครับถ้าใครแวะไปแถวนั้นก็ก็ไปดูได้นะครับก็ก็จะมี เริ่มมีใช้นะครับกฟผ.เองนะครับสำนักงานใหญ่นะครับก็ติดตั้งแสงอาทิตย์นะครับ ที่ใช้ทั้งตึกทั้งอาคารนะครับ คณะวิศวะยังนะครับอาจารย์ คณะวิศวะต้องติดหน่อยนะครับจะเป็นผู้นำ ห้องรับรองครับ อันนี้ที่ผาบองนะครับอันนี้เป็นโครงการสี่สามสิบปีมาแล้วนะครับติดตั้งขนาดห้าร้อยกิโลวัตต์นะครับติดตั้งอยู่ที่ผาบอง พลังงานลมพลังงานลมนะครับอันนี้ที่โลตัสติดสามตัวนะครับที่ภูเก็ตนะครับมี มีอยู่หลายตัวเราจะมีที่ใช้ได้ก็แถวแถวชายฝั่งทะเลนะครับแถวสมุทรสาครก็ใช้วิทน้ำ เข้านาเกลือนะครับแล้วบนภูเขาหลายลูกก็ยังมีศักยภาพอยู่นะครับก็ก็สามารถที่จะติดตั้งและนำมาใช้งานได้นะครับ ประเทศต่างๆก็เยอะมากนะครับโดยเฉพาะเยอรมนีนะครับติดตั้งไปแล้ว สองหมื่นสองพัน เมกะวัตต์ นะครับ เยอะมากนะครับสหรัฐอเมริกา หนึ่งหมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์สเปน หนึ่งหมื่นห้าพัน อินเดียนะครับ แปดจุดเจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์นะครับรวมทั่วโลกเนี่ย หนึ่งแสนเมกะวัตต์เยอะมากแล้วนะครับเพราะเอิญว่าประเทศไทยเราเรา มีลมไม่ค่อยมากอย่างที่บอกศักยภาพลมไม่ค่อยมากนะครับที่ประเทศเยอรมันนี่ก็ว่าในสนามมองไปเวลานั่งรถไฟผ่านในสนามจะเห็น ไอ้ตัว wind turbine เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมองเห็นรางตาเลยนะครับจะเยอะมากนะ อ่า นะครับ ใครอยากจะได้รางวัลนะครับใครอยากจะได้รางวัลนะครับ เอ๊ะรางวัลเราเป็นอะไรเนาะ โชว์รางวัลก่อนนะครับเพื่อให้กำลังใจโชว์รางวัลก่อน Family Robot Contest อันนี้ คณะวิศวะเราเราไปแข่งขันต่างประเทศนะครับแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่ง กลับมานะครับก็มีการแจกแจกเสื้อ เสื้อยืดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยวเราจะแจก <laughs> เราก็จะแจกเสื้อยืดเช่นเดียวกันนะครับสีแสดนี่ก็เหมือนเหมือนกับสีพลังงานนะครับพลังงานเหลืองๆแสดๆนะครับก็คือสีของพลังงาน เรายังมีอย่างอื่นอีกแต่ว่า มีปากกา ปากกาไม่มี มีพวงกุญแจเล็กๆน้อยๆอ๋อมีริสแบนด์ของคณะนะครับอันนี้ก็ทำบุญนะครับ เปิดเปิดคู่มือดูได้นะครับเปิดคู่มือดูได้นะครับ คู่มือดูได้ว่า ทันนะครับทัน <laughs> เปิดคู่มือดูได้นะครับครับ
ขอขอ
ได้ครับ
อธิบายหน่อย
ได้เลยครับ
ต้องขออภัยนะคะพูดไม่ถูกคือว่าเขาบอกว่าที่น้ำท่วมโลกเนี่ย
ครับ
สาเหตุจากขั้วโลกเหนือละลายใช่ไหมคะ
มันหลายสาเหตุครับ
แต่แต่เดี๋ยวนะคะมีอันนั้นเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเขาบอกเหมือนเราเอาน้ำแข็งใส่ในแก้วแล้วมันก็ละลายก็เห็นมันมากเพราะเนี้ยมันไม่ได้ทำให้น้ำท่วมโลกก็เลยไม่ทราบว่า
ครับ คือคือโลกเราประกอบด้วยน้ำสามส่วนนะครับถ้ามันเป็นมันเป็นน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งอยู่ก็เป็นอยู่ขั้วโลกเหนือก็ก็เป็นภูเขากองเป็นภูเขาอยู่ขั้วโลกเหนือนะครับอันนี้ถ้ามันละลายมานะครับมันก็ต้องกลายเป็นน้ำ น้ำก็ต้องแผ่กระจายไปทั่วโลกนะแต่ว่าเราอาจจะเห็นระดับนิดนึงนะครับไม่มากแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาความร้อนเพิ่มขึ้นน้ำมันขยายตัวครับ การขยายตัวของน้ำเวลาที่มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันก็จะขยายขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ยังไงประเทศไทยเราตรงชายฝั่งนี้ก็ถูกลุกเข้ามามากพอสมควร นะครับเป็นกิโลเลยนะครับ ชายฝั่งหายไปเป็นกิโลเลยอันนี้ก็คือ น่าจะมาจากโลกร้อน <laughs> น่าจะมาจากโลกร้อนนะครับครับเชิญครับ
เอ่อผมสนใจเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ที่